วิธีสลับบัญชีใน Messenger นะครับทำอย่างไรนะครับวันนี้บังริดมาทำให้ดูกันนั่นเองนะครับผม เริ่มแรกนะครับผมนะให้เราเข้าไปที่แอป Messenger นั่นเองนะครับของ Facebook เนาะเป็นของแอป Messenger ของ Facebook นะครับแล้วก็กดไปเลยครับผมหลังจากนั้นครับนะฮะเราจะเห็นว่ามันจะมีด้านของคนอื่นนะจะมีข้อความนู่นนี่นั่นนะผมจัดการลบไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วหลังจากนั้นครับเรากดไปที่ข้างบนซ้ายมือครับตรงนี้นะแล้วก็เลือกไปที่สลับบัญชีผู้ใช้นะครับแล้วก็เลือกเลยนะฮะสมมติว่าผมเอาเป็น ridshare แล้วกันนะครับ ridshare.com โอเคก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะแล้วเราก็สามารถใช้งานนี่แชท ในบัญชีของ ridshare.com ได้นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมนะวิธีง่ายๆครับนะถ้าต้องการที่จะสลับบัญชีก็แค่กดที่สลับบัญชีผู้ใช้ก็แค่นั้นนะฮะแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปบัญชีไหนนั่นเองนะครับแล้วก็กดจิ้มเข้าไปได้เลยแค่นี้เองครับนี่ก็คือวิธีการสลับบัญชี ใน Messenger นะครับจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเข้าออกเข้าไปนะมันจะเสียเวลานั่นเองนะครับเวลาเราเข้าไปครั้งนึงเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราจดจำนะครับเราก็กดจดจำไปแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถสลับไปสลับมาได้โอเคชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมาลิดด้วยนะครับผมเลยวันนี้มาลิดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บป๊อก